สวัสดีครับ ชาว mm88go.asia นะครับ พบกับผมคิงบอลอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำการเล่นราคาพูลและทำกำไรจากราคาพูลกันนะครับ คนไทยส่วนมากนะครับจะไม่สนใจราคาพูลกันเลยนะครับ เพราะชอบเล่นราคาแฮนดิแคปเป็นส่วนมากนะครับในประเทศของเรา คุณจะรู้หรือไม่ว่าราคาพูลนั้นทำกำไรได้อย่างมหาศาลและลงทุนน้อยมากๆนะครับ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักราคาพูลกันก่อนนะครับ ราคาพูลหรือ 1x2 หรือ 1x2 betting นะครับ หรือที่นิยมเรียกว่าราคาพูลนั้นถือกำเนิดขึ้นจากบ่อนพนันที่ประเทศอังกฤษนะครับ โดยใช้ชื่ออย่างเป็นทางการที่เรียกว่า Money Line นะฮะ ปัจจุบันเป็นรูปแบบในการลงทุนฟุตบอลที่เป็นสากลของโลกไปแล้วนะครับ ที่ทั่วโลกยอมรับกันและใช้ลงทุนกันนะฮะ และได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในต่างประเทศนะครับ เพราะว่ามีรูปแบบวิธีการลงทุนที่ง่ายมากๆนะครับ ขอแค่คุณมีความรู้เกี่ยวกับฟุตบอลแค่เล็กน้อยนะครับ แยกให้ออกว่าทีมไหนเจ้าบ้าน ทีมไหนทีมเยือนนะครับ แค่นี้คุณก็สามารถลงทุนกันได้แล้วนะฮะ ที่ง่ายไปกว่านั้นคือไม่ต้องรู้เรื่องอัตราต่อรองเข้ามาเกี่ยวข้องเลยนะฮะ แค่เลือกลงทุนที่ว่าทีมไหนจะชนะ ทีมไหนจะแพ้ และทายเสมอได้อีกด้วยนี่ครับ ข้อดีของการเล่นบอลราคาพูลก็จะมีอยู่ 4 อย่างนะครับ ที่ผมจำแนกมาให้คุณผู้ชมได้ฟังกันนะครับ ข้อที่1นะครับไม่ต้องกังวลเรื่องของราคาบอลราคาต่อรองทีมใดชนะก็ได้รับเงินทันทีเลยนะฮะ ข้อที่ 2 โอกาสที่จะชนะเดิมพันนั้นมีสูงมีแค่ 3 แบบเท่านั้นนะครับ ข้อที่ 3 ไม่ต้องเสียเวลาวิเคราะห์ให้ยุ่งยากนะครับ ข้อที่ 4 ลงทุนน้อยแต่ได้กำไรเยอะมากๆนะฮะ ต่อไปมาดูวิธีการดูราคาพูลและการเล่นราคาพูลกันนะครับ ว่ามันทำยังไงนะฮะ เว็บที่ผมใช้ในการดูราคาพูลและหากำไรนะครับ ผมใช้เว็บ mm88go.asia นะครับ เว็บนี้นะฮะอัปเดตข้อมูลตรงจากต่างประเทศรวดเร็วที่สุดในการอัปเดตราคาเลยนะฮะจากที่ผมเคยใช้มานะฮะ ยกตัวอย่างเลยนะครับผมก่อนอื่นนะครับ เราก็ต้องมี username ของเราก่อนนะครับ เราต้องไปสมัครนะครับ แล้วก็ฝากเงินเข้าไปนะครับ เป็นการเดิมพันนะครับ โดยการฝากเงินเข้าไปนั้นนะครับ เงินที่เราฝากไปทั้งหมดนะครับ จะเปลี่ยนเป็นเครดิตในการเดิมพันของเราทั้งหมดนะครับ สมัครฟรีนะฮะพอเราได้ user มาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้เรานำ user และ password นะครับ มากรอกในช่องนี้ได้เลยนะครับ พอกรอกเรียบร้อยแล้วนะครับทำการล็อกอินเข้าไปเลยนะครับผมพอเราเข้ามาหน้านี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้เราเปลี่ยนภาษานะครับให้เป็นภาษาไทยนะครับ โดยมองขึ้นไปบนมุมขวามือนะครับ ใกล้ๆล็อกอินนะครับ ไม่ใช่ใกล้ๆล็อกเอาท์นะครับ ขออภัยด้วย กดเปลี่ยนเป็นภาษาไทยนะครับ ถ้าคุณผู้ชมท่านไหนนะครับชอบภาษาอังกฤษนะครับ เก่งภาษาอังกฤษก็กดไปได้เลยนะครับ ภาษาลาวก็มีนะครับ แต่ผมเป็นคนไทยนะครับ ขออนุญาตใช้ภาษาไทยนะฮะ กดเข้าไปเลย พอเปลี่ยนเป็นภาษาไทยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราดูข้างบนนะครับ ตรงราคาพูลนะครับ วงเล็บ 90 นาที 45 นาทีนะครับ ตรงนี้ที่แรกนะครับ แล้วอีกที่หนึ่งนะครับผมให้มองมาซ้ายมือนะครับผม อยู่ตรงหัวข้อฟุตบอลนะครับ ตรงเมนูกีฬานะครับ ดูฟุตบอลนะครับ แล้วก็ตรงราคาพูลเต็มเวลาแอดครึ่งแรกนะครับ ในวันนี้นะครับมีฟุตบอล 147 รายการนะครับ เราจะคลิกเข้าตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะคลิกเข้าตรงนี้ก็ได้นะครับ ส่วนตัวผมก็จะทำให้มันง่ายๆเลยนะครับ ก็คลิกไปที่ข้างบนนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ โอเคนะครับ พอมาถึงหน้านี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สีแดงนะครับ มันจะเป็นบอลราคาพูลนะครับ เป็นบอลไลฟ์นะครับ หรือว่าบอลสดนะครับ เลื่อนลงมาข้างล่างอีกนิดนึงนะครับ ช่องสีขาวหรือว่าสีเทาตรงนี้นะครับ เป็นบอลที่แข่งในวันนี้นะครับ แต่ว่ายังไม่ถึงเวลาแข่งนั่นเองนะครับ เมื่อถึงเวลาเสร็จนะครับ ก็จะขึ้นไปอยู่แบบนี้นะครับ สีส้มสีแดงนะครับ เหมือนคู่พวกนี้เลยนะฮะ รูปแบบการเล่นบอลราคาพูลนะครับ ก็จะแบ่งเป็น 3 ช่องดังนี้นะครับ มี 1x 2 นะครับ ผมจะอธิบายช่องที่ 1 ก่อนนะครับ ช่องที่ 1 นะครับผม ทายว่าทีมเจ้าบ้านชนะ ประเภทนี้คือการแทงบอลโดยการเลือกแทงทีมเจ้าบ้าน และผลการแข่งขันคือทีมเจ้าบ้านชนะการแข่งขันโดยใช้ตัวย่อราคาพูลเป็นหมายเลข 1 ก็คือการเลือกวางเดิมพันในการแข่งขันนี้ ทางฝ่ายเจ้าบ้านจะเป็นผู้ชนะการแข่งขัน หากทีมเจ้าบ้านเป็นทีมที่มีสถิติดีและโอกาสที่จะชนะสูง ราคาเงินรางวัลเดิมพันก็จะลดน้อยลงนะครับ ส่วนช่อง X นะครับ จะเป็นการทายว่าเสมอนะครับ ประเภทนี้จะใช้ตัวย่อเป็น X ความหมายก็คือ แทงว่าการแข่งขันในนัดนี้ 2 ทีมจะเสมอกันสำหรับประเภทนี้อัตราราคาพูลจะสูง เพราะว่าการแทงเสมอนั้นจะค่อนข้างเดายากกว่าแทงว่าทีมไหนจะชนะ แต่ราคานี้ก็มีความเป็นไปได้สูงที่จะทายว่าเสมอถูกเช่นกันนะครับ ต่อไปนะครับ ช่องที่ 3 นะครับ เป็นช่อง 2 นะครับ ทายว่าทีมเยือนจะชนะนะครับ ประเภทนี้จะใช้ตัวย่อเป็นหมายเลข 2 คือแทงว่าด้านทีมเยือนจะเป็นฝ่ายชนะการแข่งขัน ถ้าราคาจ่ายยิ่งน้อยแสดงว่าการแข่งขันนั้นทีมเยือนมีโอกาสที่จะชนะสูงนั่นเองนะครับ คุณผู้ชมสามารถดูได้ง่ายๆเลยนะครับ มันก็จะแบ่งออกเป็น 2 ครึ่งเวลานะครับ ส่วนตรงนี้นะครับผมจะเป็นครึ่งเวลาแรกนะครับ ก็จะเหมือนกันนะครับ 1x 2 ส่วนเต็มเวลานะครับ ก็จะเป็นเขียนว่าเต็มเวลาเลยนะครับ เขียนว่า 1x 2 เหมือนกัน ก็จะมีแค่ 3 ราคาแบบนี้นะครับ ดูง่ายๆนะครับ ผมยกตัวอย่างนะครับ ถ้าเราจะเล่นเสมอเต็มเวลา 100 บาทในราคานี้นะครับ เต็มเวลานะครับ 3.05 นะครับ เราลองใส่ไปเลยนะครับ 100 บาท อ้าวไม่ใช่ 100 บาทนะครับ อัตราเสมออยู่ที่ดูข้างล่างนะครับ เขาจะจ่ายเรา 205 บาทนะครับ ในเว็บ MM88Go นะครับ จะจ่ายเรานะครับอยู่ที่ 305 บาทนะครับ รวมทุนนะฮะ เราแทงแค่100เดียวนะครับ ถ้าคู่นี้ออกมาเสมอเต็มเวลานะครับ เว็บก็จะจ่ายให้ 305 บาทรวมทุนนะครับ อันนี้คือผมอยากให้เข้าใจนะครับว่าถ้าเสมอเต็มเวลาเว็บมันจะจ่ายแบบนี้นะครับ ผมขอยกตัวอย่างอีกสักหนึ่งตัวอย่างนะครับคุณผู้ชม เหมือนคู่นี้นะครับผม Happy Valley นะครับ โดนอีสเทิร์นนำไป 1 ประตูต่อ 0นะครับ แล้วเวลาเหลืออยู่ที่ 31 นาทีนะครับ แต่เรารักทีมนี้นะครับ เราเชียร์ทีมนี้นะครับ เราเชื่อว่าทีมนี้จะกลับมาชนะได้นะครับ เดี๋ยวลองใส่ดูนะครับ สัก 100 บาทนะครับ ได้น้ำ 33 นะครับ ตอนนี้ถ้าเราเล่นในราคานี้นะครับ เราจะได้เงินกลับมานะครับถึง 33 เท่าเลยทีเดียวนะครับ ใส่ไป 100 บาทนะครับ ได้กำไรมา 3,100 บาทนะครับยังไม่รวมทุนนะครับทุกคน นี่คืออัตราการจ่ายของเว็บนะครับ เว็บมันจ่ายให้เราสูงมากๆนะครับ ถ้าคุณกล้าเล่น ถ้าทีม Happy Valley นะครับพลิกกลับมาชนะได้ เว็บก็จ่ายคุณไปเลยที่ 3,100 บาทหรือ 33 เท่านั่นเองนะครับ เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับ คุณผู้ชมเข้าใจกันบ้างไหมนะครับ ถ้าไม่เข้าใจนะครับก็ลองทัก LINE แอดมาถามผมได้เลยนะครับ ที่ LINE @kingball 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 แอดแล้วทักมาหาผมได้เลยนะครับ ก่อนจากกันวันนี้นะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง King Ball ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ